นี่เป็นการคั่วโกโก้เพื่อทำโกโก้นิบส์ครับ เราจะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่า เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ โกโก้ที่เรานำมาคั่วเนี่ยเราจะใช้โกโก้ที่ ตากไว้ หมักไว้ 7 วัน แล้วก็ตากอีก 10 วันครับ พอมันแห้งจัดๆแล้ว เราถึงมาคั่วได้ คั่วกันไปครึ่งชั่วโมงครับ ประมาณนั้น จนกว่ามันจะ เริ่มเกรียมแล้วก็แตกเม็ดมันแตก ได้ยินเสียงแตกปะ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 นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องหยิบมาชิมดูหน่อยครับว่ารสมัน ขมทั่วถึงกันหรือยัง ตอนนี้มันเริ่มแตกแล้วครับ โกโก้นี้หลังจาก ทำเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาไปทำช็อกโกแลตได้แล้วครับ แต่มันต้องมีเครื่องบด ชนิดละเอียดนะครับ เครื่องบดก็ราคาแพงมาก 20,000 ขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องบดเราทำเป็นโกโก้นิบเราก็ กินง่ายๆก็คือ แกะเปลือกของ เม็ดโกโก้ที่เราคั่วนี้เรากินได้เลยครับเป็นโกโก้นิบ